เราทุกคนปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่วันนี้เนี่ยเราแสดงออกแล้วหรือยังซอฮาบะห์เขายืนยันซอฮาบะห์เขาปกป้องเกียรติของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราณวันนี้เวลาไปเที่ยวเนี่ยใกล้จะปีใหม่แล้วไปเที่ยวที่สถานที่มากๆที่คนมากๆไม่มีที่ละหมาดกล้าไหมที่จะยืนละหมาดณสถานที่ที่คนมากนั้นเพื่อที่จะประกาศตัวว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิมปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่ที่ไม่มีสถานที่ที่รองรับเอาไว้บางครั้งไม่กล้าเลยครับไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าที่จะบอกว่าเราคือมุสลิมแต่เราเนี่ยต้องการสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าวันนี้เนี่ยเราทุกคนปรารถนาความสำเร็จครับแต่ความสำเร็จของแต่ละคนณวันนี้เนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันไป ผมในฐานะที่เป็นพ่อค้านะครับความสำเร็จที่ผมปรารถนาก็คือให้สินค้าที่เราขายอยู่ณวันนี้เนี่ยขายดิบขายดีเพื่อที่จะได้รับริสกีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายนั่นคือมุมมองความสำเร็จของคนที่เป็นพ่อค้ามุมมองความสำเร็จของคนที่เป็นข้าราชการแล้วครับเขาต้องการการเลื่อนระดับขั้นในแต่ละปีในแต่ละปีเพื่อที่ว่าบั้นปลายชีวิตของตัวเองหลังจากตัวเองเกษียณไปน่ะชีวิตของตัวเองจะได้สบายมุมมองของข้าราชการมุมมองของนักเรียนนักศึกษาณวันนี้เนี่ยต้องการที่จะให้เรียนจบเพื่อที่จะได้รับเกียรติบัตรของตัวเองนั่นคือความสำเร็จในมุมมองของนักเรียนนักศึกษาแต่เราณวันนี้ถ้าหากว่ามองในมุมมองนี้เพียงอย่างเดียวเนี่ยผมบอกว่ามันล้มเหลวครับเพราะเราเนี่ยคือมุสลิมมุสลิมก็คือคนสองโลกโลกดุนยาเป็นเพียงโลกที่เราใช้ปัจจัยยังชีพเพื่อที่เราจะไปสู่โลกอาคิเราะห์เท่านั้นความสำเร็จแท้จริงของเราณวันนี้ทุกคนรู้ดีครับก็คือการที่ตัวของเราเท้าของเราเข้าไปเหยียบสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความสำเร็จแท้จริงและถามว่าณวันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำถามสำหรับตัวของเราณวันนี้ครับถ้าหากว่าจะมองถึงความสำเร็จของบุคคลที่ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมองใครไม่ได้เลยนอกจากบุคคลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันพวกเขาเหล่านั้นเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดได้ยืนยันซอฮาบะห์ของท่าน นะครับสิบคนอบูบักรฟินญันนะห์อุมัรฟินญันนะห์อุสมานฟินญันนะห์อาลีฟินญันนะห์อับดุลเราะห์มานอบูอุบัยดะห์บินอันญัรรอตอลฮะห์บินอุบัยดิลลาห์ซาอีดบินเซดซะบินอบีวะกอรซุเบรบินอาวามสิบคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าพวกเขาเข้าสวรรค์ทั้งทางที่บุคคลเหล่านี้ยังใช้ชีวิตในดุนยาพวกเขาทำอะไรครับนั่นคือบทเรียนที่เราจะต้องถอดบทเรียนว่าพวกเขาทำอะไรถึงท่านนบีมุฮัมมัดยืนยันว่าพวกเขาได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลเหล่านี้แหละครับที่ประสบความสำเร็จนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่าความปรารถนาของเราก็เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกันนั่นก็คือปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮ์ ทางเดียวเลยที่เราจะต้องทำก็คือทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึ่งพอพระทัยหรือว่าเมตตาเราให้ได้ ไม่ใช่เฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดหรอกครับที่ยืนยันว่าซอฮาบะห์เหล่านี้เนี่ยได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสยกย่องบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบุคคลเหล่านี้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าอย่างไรครับ วัสซาบิกูนัลอาวะลูนะมินัลมุฮาญิรีนวัลอันซอรและบรรดาบุคคลซึ่งเป็นบรรพชนยุคแรกจากชาวมุฮาญิรีนจากชาวอันซอรก็คือซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนั่นแหละครับเราเนี่ยไม่ทันไม่เข้าไปอยู่ในหมู่ชนเหล่านี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานินและบรรดาผู้ที่ดำเนินรอยตามปฏิบัติตามบุคคลเหล่านี้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยบรรดามุฮาญิรีนวัลอันซอรเนี่ย บุคคลที่ปฏิบัติตามบุคคลเหล่านี้ด้วยการทำความดีนั้น รอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันฮุอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยต่อพวกเขาเหล่านั้นและพวกเขาก็พอใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรล่ะครับคือสิ่งที่พวกเขาจะได้รับว่าอาอัดดะละฮุมญันนาตินตัจรีตะฮตะฮัลอัลฮารุคอลิดีนาฟีฮาอาบาดาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมเอาไว้ให้กับเขาแล้วคือสวรรค์ของอัลลอฮ์ที่มีธารน้ำไหลสายไหลผ่านอยู่ณเบื้องล่างของมันอัลลอฮ์เตรียมเอาไว้แล้วซาลิกัลฟาวซุลอาซีมนั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริงนั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริงนี่คืออายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันนะครับบุคคลที่ประสบความสำเร็จก็คือบุคคลที่ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอาจจะหมดหวังจากว่าแค่นั้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกต่อท้ายจากนั้นว่าวัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานคนที่ปฏิบัติตามบุคคลเหล่านี้ด้วยการทำความดีแสดงว่าเราเนี่ยยังคงมีหวังมีหวังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเตรียมเอาไว้ให้กับเราซึ่งสวรรค์ที่เราปรารถนาเราทุกคนปรารถนาในฐานะของความเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ของท่านนบีทำอะไรเนี่ยนั่นคือคำถามสำหรับเราการต้องการสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะไม่รีรอเลยเมื่อได้ยินสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าหากว่าทำแบบนี้ได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ครั้งหนึ่งครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นั่งกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด และท่านนบีบอกว่าจากประชาชาติของฉันเนี่ยจากอุมมะห์ของฉัน เจ็ดหมื่น คนจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่ต้องถูกสอบสวน ซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับว่านบีบอกว่าจะได้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องถูกสอบสวนยกมือเลย ยกมือต่อหน้าท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่า ยารอซูลุลลอฮ์ขอได้โปรดท่านจงขอดุอาให้กับฉันเป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นคนที่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ต้องถูกสอบสวนด้วยเถิดนบีมุฮัมมัดก็ขอดุอาให้กับซอฮาบะห์คนนี้นั่นก็คือซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอุกาซะห์บินมิอซอน เขาเร่งรีบครับเร่งรีบในการตอบรับการเรียกร้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีขอดุอาให้เขาได้เข้าสวรรค์หนึ่งในเจ็ดหมื่นคนโดยที่ไม่ต้องถูกสอบสวนเมื่อได้ยินแบบนั้นซอฮาบะห์อีกคนยกมือ ยารอซูลุลลอฮ์ขอให้ฉันด้วยอยากเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์โดยที่ไม่ต้องถูกสอบสวนนบีบอกว่าอุกาซะห์ได้หลุดนาก่อนเจ้าไปแล้ว ซอฮาบะห์ของท่านนบีเขาเร่งรีบเร่งรีบในการปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านนบีพูดถึงสวรรค์หรือมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ชีวิตที่นครมาดีนะห์ซึ่งมันมีบ่อน้ำของชาวยิวอยู่ซึ่งบ่อน้ำนั้นปัจจุบันนี้ก็ยังคงใช้อยู่ที่เราเรียกว่าบ่อน้ำของท่านอุสมานแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นของชาวยิวและชาวยิวเนี่ยขายให้กับคนที่เมืองมาดีนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่สามารถที่จะซื้อบ่อน้ำนี้ได้จากชาวยิวนะฉันรับรองสวรรค์ให้กับเขาซอฮาบะห์หลายคนคิดหาวิธีเพื่อที่จะได้รับบ่อน้ำนี้เอามาเป็นของตัวเองเพื่อที่จะบริจาคให้กับท่านนบีมุฮัมมัดบริจาคให้กับประชาชาติอิสลามจนกระทั่งท่านอุสมานได้ยินท่านอุสมานรู้ว่าท่านนบีพูดแบบนี้สุดท้ายแล้วอุสมานสามารถที่จะหาวิธีในการที่จะซื้อบ่อน้ำนี้จากชาวยิวได้โดยที่มันมีรายละเอียดของมันอยู่สุดท้ายแล้วอุสมานทำสำเร็จนี่คือการกระทำของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด เมื่อไรก็ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าทำแบบนี้จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเร่งรีบเขาฉวยโอกาสนั้นโดยที่ไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือไปนั่นคือหัวใจของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการรีบเร่งรีบเร่งไปสู่การที่พวกเขาเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่วันนี้เนี่ยเราได้รับการเรียนรู้จากการเรียกร้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับไม่ค่อยรีบเร่งไม่ค่อยรีบเร่งครับแต่หัวใจของเราปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดนั่นแหละครับหรือแม้กระทั่งสิบคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันว่าได้เข้าสวรรค์ว่าพวกเขาทำอะไรอบูบักรทำอะไรอบูบักรเป็นใครอุมารเป็นใครอุสมานเป็นใครอาลีเป็นใคร อับดุลเราะห์มานทำอะไรซูเบรบินอาวามทำอะไรมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องเชิญชวนคนสู่สมรภูมิคอนดักซูเบรตอบรับการเรียกร้องของท่านนบีท่านนบีเรียกร้องอีกซูเบรตอบรับการเรียกร้องของท่านนบีอีกนบีเรียกร้องอีกซูเบรบินอาวามตอบรับการเรียกร้องของท่านนบีอีกถึงสามครั้งด้วยกันท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าทุกทุกนบีจะมีผู้ที่ช่วยเหลือฮาวารียูนและผู้ที่ช่วยเหลือของฉันในฐานะที่เป็นนบีเนี่ยก็คือซูเบรบินอาวามทุกๆประชาชาติมีผู้ที่ซื่อสัตย์และผู้ที่ซื่อสัตย์ของประชาชาตินี้ก็คืออาบูอุบัยดะห์บินอันยัรรอ บทเรียนแล้วเนี่ยซอฮาบะห์เขาทำเอาไว้เราเอาแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดเอาการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ที่พวกเขาปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาปฏิบัติใช้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในหมวดของคำว่าวัลลซีนัตตะบะอูฮุมบิอิห์ซานินบุคคลที่ปฏิบัติตามแนวทางของบุคคลเหล่านั้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รับความพึ่งพอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความหวังสูงสุดของเราก็คือวะอาอัดดะละฮุมญันนาตินตัจรีตะฮะลอัลฮารุคอลิดีนะฟีฮาอะบาดานั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงซาลิกัลฟาวซุลอาซีมความสำเร็จที่แท้จริงเราทุกคนปรารถนาครับ วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราทุกคนปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่วันนี้เนี่ยเราแสดงออกแล้วหรือยังซอฮาบะห์เขายืนยัด ซอฮาบะห์เขาปกป้องเกียรติของตัวเองเกียรติของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราณวันนี้เวลาไปเที่ยวเนี่ยใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับเวลาไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่สถานที่มากๆที่คนมากๆไม่มีที่ละหมาดกล้าไหมที่จะยืนละหมาดณสถานที่ที่คนมากนั้นเพื่อที่จะประกาศตัวว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิมปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่ที่ไม่มีสถานที่ที่รองรับเอาไว้บางครั้งไม่กล้าเลยครับไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าที่จะบอกว่าเราคือมุสลิมเราคือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราเนี่ยต้องการสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบการกระทำของเรากับการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวของผมเองตัวของพี่น้องทุกคนนะครับเราทุกคนปรารถนาสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังว่าเราทุกคนจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะได้พบกันณสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮฺเป็นการตักเตือนตัวของผมเองนะครับเป็นการตักเตือนตัวของพี่น้องในคลิปวันนี้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮฺครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์